ไอหูฟังยี่ห้อนี้ครับผมเห็นที่โรงพยาบาลเขาใช้กับเครื่องวัดความดันนะซึ่งเป็นเครื่องตัวใหญ่นะแต่ว่าน่าจะเป็นแบรนด์ของจีนเลยคิดว่านะตัวเนี้ยอ่านว่า Yuwell หรือเปล่าตัวเนี้ยผมก็เลยซื้อเอามาฟังเพื่อที่จะว่าได้ฟังเสียงปอดของลูกนะเพราะว่าบางทีแบบคุณหมอเขามาวัดแล้วเนี่ยก็คือว่าคุณหมอเขาจะฟังว่าเอ้ยวันนี้เสียงปอดดีวันนี้เสียงปอดไม่ดีหรือเป็นยังไงผมจะได้ฟังเหมือนกันแล้วก็ได้ฟังเสียงหัวใจด้วยว่าเวลาที่ลูกเราป่วยเนี่ยหัวใจมันเต้นแรงขนาดไหนแล้วเราจะได้รู้ไงเดี๋ยวผมลองฟังวิธีการใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ ของเรารุ่นนี้มันต้องกดตัวนี้ด้วยนะแล้วก็ฟังเสียงตรงปอด
เดี๋ยวผมขึ้น YouTube ให้ดูนะมันจะมีรายละเอียดว่าถ้าเสียงแปลกๆมันจะเป็นเสียงยังไงนะถ้าเป็นเสียงปกติมันก็จะไม่มีเสียงวิ่งวิ่งวิ่งนะครับแต่ถ้าอันนี้คุณหมอว่าปกติแล้วก็กำลังจะได้กลับบ้านแล้วนะ น่าจะวันนี้แหละหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ไม่มีเสียงแบบเมื่อวานละเมื่อวานกับเมื่อวานก่อนอาจจะเป็นเสียงแบบ ที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงใน YouTube ดูว่ามันแปลก